สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ข้อสอบความรู้รอบตัวนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ จะได้ไม่ทิ้งความรู้กันไปนานเกินไปนะครับเนาะ อ้าว เรามาดูกันนะครับว่าข้อแรกเนี่ย เขาถามว่ายังไงนะครับ เขาถามว่าสิ่งใดแสดงให้เห็นลักษณะการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนะครับ การเจริญเติบโตเนี่ยแสดงว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งมันจะต้องไปในทางที่ ดีขึ้น คำว่าเจริญนี่แปลว่าดีขึ้น นะครับ อ่า ทีนี้ ข้อหนึ่งตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่าเล็บสั้นขึ้น เล็บสั้นแสดงว่ามันไม่ได้เจริญเติบโตไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้เพิ่มจำนวนนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์คือมันเพิ่มจำนวนนะเนาะ เพิ่มจำนวนเซลล์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่เลือกนะครับ เดินเก่งขึ้น การเดินเก่งขึ้นเกิดจากการฝึกฝนนะครับ ไม่ใช่การเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่เลือกนะครับ ผิวขาวขึ้น อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นการใช้ครีม ความสูงเพิ่มขึ้น อ่า แสดงว่ามีเซลล์ มีการพัฒนาเซลล์นะครับ เซลล์เจริญเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้เลือกข้อสี่ อ่า โอเคนะ มา ข้อต่อไป เพื่อนๆในชั้นเรียนน่าจะชื่นชอบใครมากที่สุด นะ เด็กป .สี่ เนี่ย ถ้าเด็กป .สี่ ที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย เป็นเราเราจะชอบใครนะครับ อ่า หนึ่ง ทำหน้าเครียดตลอดเวลา โอ้โห ไปหาทีไรก็เครียดซีเรียสจริงจังเคร่งขรึมนะครับ ข้อ อ่า สอง ชอบล้อเลียนเพื่อน นะครับ เพื่อน เพื่อนบางคนแบบ เอ่อ เขาอาจจะมีร่างกายที่ไม่พร้อมไปบูลลี่เขา เออ สมัยนี้เขาใช้คำว่าบูลลี่เนาะ อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ ไม่ เป็นเราเราไม่ชอบอะ จำไว้นะครับว่าถ้าเราไม่ต้องการให้คนอื่นทำอย่างไรกับเรา เราก็อย่าทำอย่างนั้นกับเขานะครับ ข้อ อ่า สามนะครับ คนชื่อสามบอกชอบชวนคนอื่นนินทาเพื่อน โอ้ คนนี้ นิสัยไม่ดีเลยนะครับ ชอบ ชอบนินทาคนอื่น คนนินทาคนอื่นนิสัยไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีใครชอบ สี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา โอ้ เวลาเพื่อนๆมีความทุกข์เนี่ย หรือเจอปัญหาเนี่ย พอเจอสี่เขายิ้มแย้มเนี่ย เออ บางทีมันก็ทำให้รู้สึกดีๆขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลือกข้อสี่ อืม ต่อไปนะครับ ข้อที่สาม ใครมีวิธีดูแลตนเองที่ถูกต้องที่สุดนะครับ หนึ่ง ออกกำลังกายเป็นประจำ อ่า มันจะดีอยู่แล้วเชียว แต่มีคำว่าประจำทุกเดือน แสดงว่าอาจจะเดือนละครั้ง อืม ข้อนี้ ข้อนี้ไม่น่าใช่นะ อืม สอง อาบน้ำเฉพาะตอนก่อนนอน โอ้ สงสัยเขามีแนวคิดว่าตื่นเช้ามาไม่ต้องอาบหรอก เพราะว่าเมื่อคืนอาบแล้วนอนเลย อันนี้ไม่ถูกนะครับ นะ ระวังเป็นขี้กลากนะ เป็น เป็นเกลื้อน เป็นโรคผิวหนังนะ อันนี้ไม่ดี แถมยังมีกลิ่นด้วยเวลาเราไปอยู่ใกล้ใครเนาะ สาม กินอาหารครบทุกมื้อ อ่า อันนี้ใช่ อันนี้ต้องเลือกนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ไม่เอานะ สี่ นอนหลับวันละ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง โห นอนได้ดีมากเลย ครูแชมป์อยากจะนอนแบบนี้มั่งนะครับ จริงๆก็คือต้องประมาณ แปด ชั่วโมงเนาะ อันนี้เยอะไป เพราะฉะนั้นข้อที่ควรเลือกคือข้อ สาม นี่ ต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนมีการเจริญเติบโตช้ากว่าเพื่อนๆ นักเรียนควรทำอย่างไร ข้อที่หนึ่ง เก็บตัวไม่สุงสิงกับเพื่อนเลย เอ้ย ฉันตัวเล็กกว่าเพื่อน ฉันไม่เล่นกับใครแล้ว อืม ข้อที่สอง ดูแลสุขภาพของตนให้เพิ่มขึ้น ดื่มนมให้เยอะขึ้น ทานอาหารที่มีโปรตีนเยอะขึ้น พักผ่อนให้เยอะขึ้น ออกกำลังกายให้เยอะขึ้นนะครับ สาม ไปปรึกษาเพื่อนบ่อยขึ้นนะครับ การปรึกษาคนอื่นเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ควรจะเลือกด้วยว่าควรจะถามใคร ให้เรานึกนะครับว่าเรากับเพื่อนก็เกิดมาพร้อมๆกันเนี่ย โอกาสที่เขาจะมีประสบการณ์มีความรู้ในด้านนี้น่าจะน้อยเนาะ ถ้าไปปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาคุณครูปรึกษาหมอนี่น่าจะดีกว่านะครับ อ่า สี่ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำสิ่งใดเดี๋ยวมันก็โตเอง อืม เพราะฉะนั้นอันนี้ที่เราข้อที่เราควรจะตัดคือข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อสามละนะครับ แล้วสิ่งที่ควรทำนะครับ เขาบอกควรทำ เราควรจะเลือกข้อสองนะครับ เราควรจะเลือกข้อสองคือพักผ่อนให้เยอะขึ้น ทานอาหารที่เป็นโปรตีนมากขึ้นนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า หนึ่ง จัดกระเป๋าโดยใส่หนังสือทุกเล่ม แสดงว่ามันเยอะใช่ไหมครับ อ่า หนังสือมันจะต้องเยอะ ซึ่งมันก็คือมันหนักนะครับ ไว้ในกระเป๋าสะพาย การกระทำของหนึ่งจะส่งผลเสียอย่างไรต่อร่างกาย ข้อที่หนึ่ง กระดูกไขสันหลังร้าว โอ้โห อันนี้มันตก มันตกจากรถโดยสารมาแน่เลย ไม่น่าใช่เนาะ อันนี้ อันนี้รุนแรงเกิน ไม่น่าใช่ ข้อที่สอง กระดูกข้อเท้าร้าว โอ้โห อันนี้เขายังไม่ได้บอกว่าหกล้มเนาะ อืม ไม่น่าใช่ ข้อที่สาม บอกกล้ามเนื้อหลังอักเสบ อันนี้เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปได้ เอาข้อนี้ไว้ก่อน สี่ กล้ามเนื้อเท้าเกิดอาการชา อืม กล้ามเนื้อเท้า เราแบกของข้างหลังนะ มันไม่น่าเกี่ยวนะ ยกเว้นว่าเรายืนนานๆเหรอ อืม เอาอย่างนี้ ข้อที่ถูกที่สุดนี่ควรจะเป็นข้อนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งกล้ามเนื้อเท้านี่ยัง ยัง ยัง เขาไม่ได้บอกเนาะว่า ว่าสะพายนานไหมนะครับ แล้วก็การสะพายกระเป๋าให้ถูกเนี่ย การสะพายกระเป๋าให้ถูกเนี่ย ควรจะสะพายให้ชิดไหล่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีสายคาดตรงอกนะ มันจะดีต่อไขสัน อ่า ดีต่อการตั้งตรงของไขสันหลังเรานะครับ ข้อที่หก การกระทำใดอาจเกิดอันตรายต่อกล้ามเนื้อของนักเรียนได้มากที่สุดนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่ง ยกรถยนต์ด้วยมือเปล่า โอ้โห เขาใช้แม่แรงกันนี่แบบโชว์ power นะครับ ยกรถแบบเฮอร์คิวลิสขึ้นมานะครับ ข้อที่สอง ปั่นจักรยานด้วยอัตราเร็ว อืม อันนี้มันก็อันตรายนะ สาม วิ่งเหยาะๆสิบห้านาที ก็ไม่นานเกินไปเนาะ อันนี้ไม่น่าใช่ เราตัดทิ้ง ว่ายน้ำยี่สิบนาที อืม ก็ไม่นานเกินไปเนาะ ตัดทิ้ง เหลือข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับ ทีนี้ปั่นจักรยานด้วยอัตราเร็วเนี่ย อืม มันก็อาจจะเกิดอันตรายนะ แต่ให้ ให้เทียบกันเนี่ย ครูแชมป์จะเลือกข้อหนึ่ง เพราะว่าการยกรถยนต์ ยกของ ยกกล่อง ยกอะไรก็ตามที่ ที่ ที่มันมีมวล มันมี มันมีมวล มีน้ำหนักเยอะเกินเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดอันตรายเนาะ อ่ะ ครูแชมป์เลือกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าปั่นจักรยานอัตราเร็วเนี่ย อาจจะปั่นแป๊บเดียวก็ได้ ปั่นห้านาทีนะครับ ข้อใดเป็นข้อเจ็ดนะครับ ข้อใดเป็นการดูแลรักษากล้ามเนื้อที่ถูกต้อง อาบน้ำวันละสองครั้งนี่ไม่ใช่แน่นอนละ หมายถึงว่าการอาบอะถูกต้องนะ สองครั้งในเช้ากับตอนเย็นเนี่ย แต่ แต่อันนี้เขาถามการดูแลรักษากล้ามเนื้อนะครับ กินอาหารที่มีโปรตีน อันนี้ใช่นะ อันนี้ใช่ แต่ดันมีไขมันมากๆ มันจะทำให้อ้วนเนาะ ข้อที่สาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำ อันนี้ใช่นะครับ ข้อที่สี่ ขับถ่ายอุจจาระอย่างน้อยวันละสองครั้ง เพื่อให้ร่างกายเบา อันนี้ อันนี้ อันนี้หลอกแน่นอนเลยครับ อันนี้หลอก เพราะฉะนั้นข้อที่ควรเลือกที่สุดคือข้อสามนะครับ ต่อไปข้อที่แปด เพราะเหตุใดนักเรียนจึงควรดื่มนมทุกวัน นี่ไง เขาถึงมีนม นมโรงเรียนให้ ให้นักเรียนนะครับ ข้อแรกเนี่ย นมมีรสชาติอร่อย นักเรียนรู้เปล่าว่านม นมโรงเรียนเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารเยอะมากเมื่อเทียบกันกับนมที่จำหน่ายทั่วไปในรสจืดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของที่มีประโยชน์เนาะเราก็ต้องเลือกกิน ข้อสอง นมช่วยให้มีรูปร่างสวยงามกินแล้วไม่อ้วนนะหุ่น slender ข้อที่สาม นมช่วยในการขับถ่าย เอ๊ะ มัน นมมันไม่มีกากผลไม้นะ ข้อที่สี่ นมช่วยบำรุงดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อันที่ถูกมากที่สุดก็คือข้อสี่ครับ นะครับ อืม ดื่มนมทุกวันนะเด็กๆนะ ข้อที่ห้า การนั่งหลังงอบ่อยๆจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไร นักเรียนครับ การนั่งหลังงอเนี่ย อ่า เขาบอกว่าตรงกระดูกสันหลังของเราเนี่ย ถ้าสมมตินักเรียนนั่ง เขาเรียกนั่งหลังงอใช่ไหม กระดูกสันหลังของเราเนี่ย มันจะไม่ตั้งตรง แล้วมันก็จะรับน้ำหนักเยอะเกินนะครับ พอรับน้ำหนักเยอะเกินปุ๊บ มันจะส่งผลเสียแน่นอน ข้อตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่าเป็นโรคอ้วน อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ต่อให้นั่งหลังตรงหรือหลังงอนะครับ ถ้าไม่ออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารเยอะเกิน มันก็จะอ้วนนะครับ ข้อที่สอง ทำให้ลุกนั่งได้อย่างรวดเร็ว ก็ไม่ อืม นั่งหลังงอไม่น่าใช่เนาะ ต้อง อันนี้เป็นตัวหลอกแน่นะ ข้อสาม ทำให้กระดูกงอและหลังค่อม อันนี้ใช่ เอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรา เรามีสองข้อที่เลือกนะ คือข้อสองกับข้อสามนะ ข้อสี่ ทำงานขณะนั่งได้ลำบาก อันนี้ก็ใช่ โอ้ มีสามข้อให้เลือกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย บ่อยๆเนี่ย แสดงว่ามันไม่เหมาะใช่ไหมครับ ถ้าเราดูโจทย์นะ เขาบอกว่าแบบนี้จะไม่เหมาะ ควรจะเลือกข้อนี้นะครับ อ่า กระดูกสันหลังของเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวนะนักเรียน มันเป็นข้อข้อข้อต่อกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรานั่งงอบ่อยๆ มันก็จะมีความผิดปกติ ต่อไปข้อที่สิบนะครับ อาหารชนิดใดช่วยส่งเสริม อ่า ขอโทษครับ ช่วย ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นพวกแคลเซียม นะ ทีนี้เรามาดูนะว่าอันไหนมีแคลเซียมเยอะที่สุดนะครับ ข้าวผัดหมูใส่ไข่ ถามว่ามีแคลเซียมไหม อาจจะมีในผักนะ มันก็ได้อยู่นะครับ บัวลอยไข่หวานฝอยทองก็มีไข่นะครับ ทำ ทำจากไข่เนี่ย ฝอยทองก็ทำจากไข่ แต่ว่ามันมีน้ำตาลเยอะ อืม ข้อนี้ ข้อนี้ไม่น่าเอา ตัดทิ้งไปก่อน เพราะว่ามันผิดโด่งมากเลย ข้อที่สาม ขนมปังเนยน้ำตาล แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ อื้อหือ มีของอาหารฝรั่งเนาะ อันนี้อาหารฝรั่ง แต่มันมีแต่แป้งอะ มีแต่แป้ง มีเนื้อสัตว์ มีน้ำตาล มันก็ไม่น่าใช่ ข้อที่สี่ ปลาตัวเล็กทอดกรอบ หรือที่เขาเรียกว่าปลาซิวแก้ว เออ เออ ข้อนี้โด่งขึ้นมาเลยนะครับ ตอบข้อสี่ครับ เพราะว่า อ่า ตัวปลาเล็กๆเนี่ย ปลาตัวเล็กๆที่เราบริโภคทั้งตัวเนี่ย หรือปลาซิวแก้วเนี่ย อ่า จะมีปริมาณแคลเซียมค่อนข้างสูง แต่ว่าก็ไม่ควรบริโภคมาก เพราะว่ามันเป็นของทอดเนาะลูกเนาะ อ่ะ โอเคครับ สำหรับข้อมูลครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากหนังสือเด็กเก่งวิทย์นะครับ ติววิทย์กับครูแชมป์ประถมปลายนะครับ เอ่อ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ bit dot ly slash scibook to you นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ